สวัสดีครับ ผมบิวจากช่อง Bewzbewz Channel นะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Mir4 นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาแนะนำว่าในร้านค้า Cash Shop ของเกม Mir4 เนี่ยมีสินค้าอะไรที่เราน่าซื้อบ้าง แล้วแต่ละอันทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยนะครับว่าในร้านค้า Cash Shop ของ Mir4 เนี่ยมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ใหม่และมาแรงกันเลยนะครับ เรามาดูที่แพ็กเกจสนับสนุนการเรียกวิญญาณก่อน แพ็กเกจสนับสนุนการเรียกวิญญาณเนี่ยราคามันจะอยู่ที่ 29 ดอลนะครับ ส่วนของที่ได้ก็จะเป็นตั๋วเรียกหินวิญญาณ ซึ่งหินวิญญาณเนี่ยมันก็เอาไว้สนับสนุนหรือเพิ่มค่า status ในตัวเรานะครับผม อันนี้ก็แล้วแต่คนเลยว่าอยากจะซื้อไหมอะไรยังไง ต่อมาเรามาดูที่ แพ็กเกจสนับสนุนการเรียก skill เนี่ยครับผมก็จะมีตั๋วสุ่มมาให้ 10 ใบ แล้วก็กล่องสุ่มทักษะหายาก ซึ่งในกล่องสุ่มทักษะหายากเนี่ยมันจะกดแล้วมันจะได้รับเลย1ใน 13คัมภีร์วิชาหายากนะครับผม ก็ถ้าใครที่อยากจะอัพตัวไวขึ้น เพิ่มค่า status ในตัวเราก็แนะนำว่าอันนี้ก็เป็นหนึ่งสิ่งที่ดีมาก เพราะมันการันตีได้กล่องสมุดทักษะหายาก1อันเลย ต่อมานะครับผมแพ็กเกจสนับสนุนชุดเกราะ อย่างที่เราทราบกันอยู่แล้วว่าเกมนี้มีการขายพวกไอเทมเซตฟ้ามาให้แต่แรกเลยนะครับผม ซึ่งไอเทมเซตฟ้าเนี่ยดียังไง ไอเทมเซตฟ้าในเกม Mir4 เนี่ยมันมี status ที่สูงกว่าเซตเขียวที่มันมี drop ตามเกม แล้วก็มีให้ craft ตามเกมอย่างมากในช่วงแรกนะครับ ซึ่งการที่เรามีเซตฟ้าในเกมเนี่ย จะทำให้ตัวละครของเราเก่งขึ้นนำกว่าชาวบ้านเขาสักประมาณ 1 อาทิตย์ได้เลย เพราะกว่าผู้เล่นทั่วไปที่เขาไม่ได้เติมซื้อแพ็คเนี่ยเขากว่าจะได้เซตฟ้าเนี่ยมันก็น่าจะใช้ประมาณระยะเวลาประมาณ 1 อาทิตย์หน่อยๆนะครับกว่าที่จะได้ไอเทมฟ้ามาใช้และไอเทมฟ้าเนี่ยส่วนตัวผมแนะนำว่าดีนะ เพราะไอเทมเซตฟ้ามันสามารถใช้ได้ในระยะยาวพอสมควรเลยก่อนที่เราจะขึ้นไปเป็นเซตแดงเซตทองในอนาคต แล้วไอเทมเซตฟ้าเนี่ยมันยังสามารถ craft เป็นขั้น 1 ขั้น 2 ขั้น 3 ขั้น 4 ได้อยู่ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับผมแต่แอบเสียดายตรงที่ว่ามันให้หินเพิ่มประสิทธิภาพหรือหินตีบวกเนี่ยมาน้อยไปหน่อย อันนี้ก็เป็นอะไรที่ดีมาก ต่อมาเรามาดูที่แพ็กเกจสนับสนุนเครื่องประดับนะครับ ก็เหมือนกันก็เป็นเครื่องประดับเซตฟ้า แต่มันจะมีไอเทมอาวุธหลักมาให้เราด้วย 1 อัน อย่างที่ทุกคนเล่นกันพอสมควรมาแล้วประมาณ 2 วันเนี่ย ทุกคนน่าจะรู้แล้วว่าการที่เรามีไอเทมชนิดเดียวกัน 2 ชิ้นเนี่ยมันสามารถอัพขั้นได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราซื้อทั้งแพ็กเกจเครื่องประดับ แล้วก็แพ็กเกจชุดเกราะเนี่ย เราจะมีชุดเกราะกับเซตประดับฟ้าที่ขั้นธรรมดาหมดก็คือขั้น0แต่อาวุธอ่ะมันจะมีซ้ำเท่ากับว่าเราสามารถทำอาวุธขึ้นไปขั้น 1 ได้เลย ก็ damage เราก็จะเพิ่มขึ้นมากพอสมควรนะครับผมในช่วงระยะเวลาแรก ต่อมานะครับผมแพ็กเกจรายสัปดาห์อันนี้คือ เราต้องเข้าใจก่อนว่าแพ็กเกจรายสัปดาห์เนี่ยซื้อได้สัปดาห์ละ2ครั้งนะครับผมต่อ1ตัวละคร เท่ากับว่า1ตัวละครซื้อได้แค่2ครั้งต่อสัปดาห์ มีอะไรบ้าง มีทอง 1,220 ทองเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันก็คือเงิน cash ในเกมนี้นะครับผมโลหะทมิฬเนี่ยมันเอาไว้อัปเกรดอาวุธเราอยู่แล้วนะครับผมเพราะการอัปเกรดหรือการตีบวกแต่ละครั้งเนี่ยมันต้องใช้โลหะทมิฬแล้วก็หินตีบวกสีแดงนะครับแล้วก็พลังงานนี่เอาไว้อัพ skill นะครับผมก็สำคัญมากเหมือนกันทองแดงก็คือหน่วยเงินในเกมนะครับซึ่งทองแดง 500,000 ทองแดงเนี่ยก็เยอะพอสมควรเลย แนะนำว่าถ้าใครมีทุนและอยากจะรีบตีบวกอยากจะรีบอัพ skill ให้ได้เยอะก็แนะนำว่าซื้อแพ็คนี้ก็โอเคนะไวอยู่ ต่อมาแพ็กเกจ boost รายสัปดาห์นะครับอันนี้ก็จะได้ทอง 1,220 เหมือนกันแล้วต่อมาก็คือยาเติมพลัง 60 นาทีนะครับผมซึ่งยาเติมพลัง 60 นาทีเนี่ยพอเรากดใช้แล้วมันจะไป EXP คูณ 2 เป็นระยะเวลา 1 ชั่วโมงนะครับซึ่งก็มีให้ 10 อันก็เยอะพอสมควร แล้วก็จะมียาเพิ่ม EXP แบบฉับพลันก็คือเพิ่ม EXP 15% ในระยะเวลา 30 นาทีนะครับผมก็ถือว่าโอเคอยู่ แต่รู้สึกว่าก็แอบไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่อันนี้แล้วเรามาดูแพ็กเกจชุดรวมทรัพยากรนะครับอันนี้ก็จะเป็นชุดรวมทรัพยากรแนะนำว่าถ้าใครมีงบแล้วอยากที่จะพัฒนาตัวละครไปไกลกว่าผู้เล่นทั่วไปในช่วงแรกก็แนะนำว่าอันนี้ควรซื้อนะเพราะมันมีทองให้ตั้ง 2,000 กับอีก 40 point เลยนะครับผมโลหะทมิฬ 200,000 พลังงาน 200,000 ทองแดงให้อีกล้านหนึ่งโอ้เยอะใช้ได้เลยแล้วก็แป้งแวววับอันนี้ก็เป็นวัตถุดิบในการอัพไอเทมอัพตัวละครนะครับผมแล้วก็น้ำอมฤตแห่งชีวิตอย่างละ400แล้วก็ใบของผลไม้พันปี ที่เขาไปแย่งกันนั่นแหละครับผมในจัตุรัสอันนี้เขาก็ มีมาให้ทั้ง10อันก็ถือว่าโอเคอยู่แต่อย่าลืมนะซื้อได้แค่1ครั้งต่อ1ตัวละครต่อ1เดือนต่อมานะครับผมเป็นแพ็กเกจ boost ตัวละครรายเดือนก็ซื้อได้1ครั้งต่อ1เดือนเหมือนเดิมทองก็ให้ 2,000 อีก40นะครับ ยา ที่ทำให้ EXP คูณ2 60นาทีมี20อัน แล้วก็มียา EXP ที่เพิ่ม EXP ฉับพลัน 15% ก็มีมาให้ 60 อันนะครับ แล้วก็เพิ่มอัตราการ drop เหรียญทองแดงหรือเงินในเกมนะครับ 8% เพิ่ม 30 นาที แล้วก็จะมีโอกาส drop ซึ่งอันนี้เด็ดเลย เพิ่มโอกาส drop item 8%เป็นเวลา 30 นาที ก็มีให้อย่างละ 60 อันนะครับ ก็ถือว่าคุ้มพอสมควรเลย เดี๋ยวเราจะข้ามมาที่แพ็กเกจรายวันก่อนนะครับ แพ็กเกจรายวันเนี่ย ผมต้องอธิบายก่อนว่าเกมเนี่ยมันจะมีแพ็กเกจที่ซื้อเป็นรายเดือน ก็คือจะซื้อขาดเลย แต่แพ็กเกจรายวันเนี่ยเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่า พอเราซื้อไปแล้วเนี่ยเราจะได้รางวัลเริ่มต้นก็คือทอง 240 อันแล้วนะครับผม แล้วหลังจากนั้นเป็นระยะเวลา 14 วัน ก็จะได้ทองอีก 120 อันนะครับผมก็จำนวนคร่าวๆอยู่ประมาณ 1,600 หรือ 1,700 ทองนี่แหละ แต่ราคาเพียงแค่ 9.99 ดอลก็ถือว่าโอเคนะ ไม่ได้แพงเท่าไหร่ แล้วก็โอเคอยู่ ต่อมาก็คือแพ็กเกจเพิ่ม พลังรายวันนะครับผมก็คือจะมีทองมาให้เริ่มต้น 200 แล้วก็จะมียาให้นะครับผมยา EXP เนี่ย 60 นาที 3 อัน อันนี้คือเริ่มต้นนะ แล้วต่อมาคือรายวันจะได้ทองวันละ 100 แล้วก็ยาเพิ่ม EXP 60 นาทีวันละ 2 เม็ด เท่ากับว่า ทั้ง 14 วันเนี่ยเราจะได้อยู่ประมาณเกือบเกือบ 17-18 เม็ดอยู่แล้ว แล้วเราก็ได้ทองอยู่ประมาณ 1,600 ผมมองว่าแพ็กเกจยาเพิ่มรายวันเนี่ยคุ้มนะสำหรับแพ็คตรงเนี้ยเพราะมันได้เพิ่ม EXP 2 เท่าเนี่ย 60 นาทีเป็นวันละ 2 เม็ดเลยก็คือวันหนึ่งก็ 2 ชั่วโมง ถือว่าโอเคมากๆแล้ว ต่อมานะครับผมแพ็กเกจวัสดุมังกรรายวัน วิญญาณรายวัน แล้วก็หนังสือทักษะรายวันเนี่ยของจะได้เหมือนกันหมด แต่ของที่จะได้แตกต่างกันก็คือ ตั๋วเรียกวัตถุมังกร ตั๋วเรียกหินวิญญาณ แล้วก็ตั๋วเรียกสมุดทักษะ พวกนี้จะได้เริ่มต้นคืออย่างละ 2 ชิ้นตามนี้เลย ส่วนในแต่ละวัน เพิ่มเติมอีก 13 วันก็จะได้ตั๋วอย่างละ1นะครับผม อันนี้ผมมองว่าโอเคอยู่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกคนสามารถซื้อแพ็คพวกเนี้ยพร้อมกันได้หมดเลย อันนี้ถือว่าดีงามอยู่สำหรับใครที่อยากจะพัฒนาตัวละครให้มันรวดเร็วแล้วก็ไปตีกับผู้เล่นคนอื่นได้นะครับผม อันนี้แพ็กเกจรายเดือนรายสัปดาห์ก็พูดไปแล้วนะครับผม แต่มันจะมีเพิ่มเติมก็คือแพ็กเกจอันนี้แพ็กเกจวัตถุดิบรายสัปดาห์ แต่คือรายสัปดาห์เนี่ยจะซื้อได้แค่ 2 ครั้ง มันก็จะมีแป้งแวววับแล้วก็น้ำอมฤตแล้วก็ใบของผลไม้พันปี อันนี้ก็จะเป็นเพิ่มเติมมาเป็นแพ็ค 29.99 ดอลนะครับผม เรามาดูที่แพ็กเกจอีเวนต์ แพ็กเกจอีเวนต์เนี่ยเราพูดถึงชุดเกราะกับประดับไปแล้ว ต่อมาเราจะมาดูแพ็กเกจอีเวนต์การเรียกอุปกรณ์เพิ่มเติมนะครับผม ก็คือมันจะเป็นแพ็คเรียกวัตถุมังกร แพ็คเรียกหินวิญญาณ แล้วก็แพ็คเรียกตั๋วสมุดนะครับผม ซึ่งไอตั๋วสุ่มเนี่ย ตั๋วเรียกสมุดเนี่ยมันเป็นการสุ่มนะ มันเป็นกาชาปองก็คือพอเราสุ่มไปแล้วมันจะได้แต้มมาเราจะได้ของมา แต่อัตราการได้แต้มได้ของตอนนี้ก็จะบอกไว้ในหน้าเว็บนะครับผม แล้วก็ในแต่ละแพ็คตรงเนี้ยมันก็จะมีการการันตีได้ของวัตถุดิบแต่ละอย่างแน่นอน 1 อันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าใครที่สนใจก็แนะนำว่าแพ็คเนี่ยเป็นแพ็คที่ดีมากอีกแพ็คหนึ่งสำหรับการพัฒนาตัวละครนะครับ ต่อมาแพ็กเกจอีเวนต์2ซึ่งแพ็คเนี่ยผมมองว่าคุ้มคุ้มอยู่เพราะมันแค่ 9.99 ดอลตีเป็น 10 ดอลอะของรางวัลมีอะไรบ้างของรางวัลเนี่ยมีเริ่มต้นนะก็คือทอง 120 แล้วก็จะมีตั๋วเรียกอย่างละ 2 หมดเลย ผมมองว่าโอเค แล้วพอเราซื้อแพ็คนี้เสร็จใช่ไหมเวล1เราสามารถไปซื้อแพ็คเวล2เวล3ได้จำนวนของที่ได้ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับผม ก็ประมาณนี้สำหรับแพ็คต่างๆ แล้วเรามาดูอัตราการเติมแพ็คต่างๆบ้างนะครับผมว่ามันได้เหรียญทองเท่าไหร่กันบ้าง เรามาเริ่มกันที่ 120 เหรียญเริ่มต้นเนี่ยแพ็คที่มันเขียนพวก new พวกนี้ครับผม เราต้องเข้าใจก่อนว่ามันจะมีแพ็คที่ซื้อครั้งหนึ่งเนี่ยเห็นปะซื้อตลอดเซิร์ฟเวอร์ก็คือซื้อครั้งแรกมันจะได้เหรียญคูณ 2 กับซื้อครั้งต่อมา มันจะได้เหรียญตาม rate ปกตินะครับผมก็จะมีตั้งแต่ 3 ดอล5 ดอล10 ดอล30 ดอล50 ดอลจนไปถึง 100 ดอลนะครับผมก็จำนวนเหรียญแนะนำว่าซื้อของตรงนี้แพ็กเกจตรงนี้เสร็จก่อนนะครับผมเพราะมันได้อัตราเหรียญคูณในครั้งแรกที่เราซื้อนะครับหลังจาก item shop เสร็จแล้วนะครับผมหลายๆคนคงถามว่าเออเกมนี้มันก็มีแฟชั่นไม่ใช่หรอใช่ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแฟชั่นของอาชีพของผมเนี่ยที่ผมเล่นก็คือ Sorcerer เนี่ยมันจะเป็นยังไงกันบ้าง มีอะไรที่สวยงามบ้างไหม ก็สวยดีนะครับผมหลักๆคือทุกแฟชั่นจะเพิ่ม status มาแค่อย่างละ 5 นะ ไม่ได้มากเลยคือแทบจะน้อยมากๆเลยการเพิ่ม status มาเนี่ย แต่ก็จะได้ความสวยงามเรามาดูเที่ยแรกเลยก็คือไม้เท้าหวายหรูหราก็จะเป็นไม้เท้าที่มีฟักทองนะครับ ก็สวยดีเขาเรียกฟักทองหรือโคมอะไรสักอย่างแหละแต่ผมเรียกว่าไม้ฟักทองกัน ต่อมาไม้เท้าอสรพิษ ก็ถ้าใครเล่น ROX มาก็น่าจะคุ้นกับคาถาสองมือหัวงูนะครับผมก็คล้ายๆคาถาคาฟ้าเลเวล50 เหมือนกัน ต่อมาเคียวเก็บเกี่ยวผมมองว่าอันนี้สวยมาก อันนี้คือผมเล็งไว้แล้วว่าเผื่อผมจะซื้ออะไรในอนาคตนะครับผมต่อมาในส่วนของหัว หรือหน้าตานะครับ ก็จะมีหน้ากากทองคำอันนี้ส่วนตัวผมก็มองว่าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ไม่ค่อยเข้า หน้ากากจิ้งจอก อันนี้แล้วแต่คนมองแล้วกันว่าชอบไม่ชอบ แต่ส่วนตัวผมชอบอันนี้สุดแล้วก็คือผ้าโพกหัวสีม่วง แต่ทุกครั้งที่เราซื้อของใน item shop ไปเนี่ยเราสามารถย้อมสีได้นะอันนี้บอกไว้ก่อนไม่ใช่มันให้สี fix มาอย่างนี้นะ เราสามารถย้อมสีได้ไม่ต้องห่วง ต่อมานะครับ พวกชุดเนี่ยถ้าเราเล่นตามเนื้อเรื่องไปแรก ๆ มันจะมีชุดที่ 2 มาให้อยู่แล้วเป็นชุดฟรีนะครับผมอันนี้ที่ผมใส่อยู่เนี่ยตอนเนี้ยมันก็จะให้มาช่วงเลเวล15 ถ้าเราไม่พอใจสีที่เราย้อมเนี่ยเราก็สามารถย้อมสีได้โดยเราต้องเสีย 200 ทองนะครับผมในการเปลี่ยนสีชุดถ้าเราอยากจะเปลี่ยนสีชุดนะ แต่ผมจะพูดถึงตรงนี้ก่อนก็คือ ทุกอาชีพมันจะมีแฟชั่นอยู่ 3 ชุดนะ โดยชุดสุดท้ายเนี่ยเราต้องซื้อเองเท่านั้น ผมแนะนำว่า ถ้าใครที่อยากจะซื้อก็ซื้อได้เลยเพราะชุดมันสวยเหมือนกันทุกอาชีพชุดสวยหมดอยู่ที่ว่าเราชอบยังไง แล้วการซื้อชุดแต่ละครั้งเมื่อซื้อใหม่เราจะสามารถเลือกสีได้นะครับผม ต่อมานะครับในเรื่องของผ้าคลุมหรือส่วนหลัง ซึ่งส่วนหลังของอาชีพ Sorcerer เนี่ยผมมองว่าสวยมาก สวยกว่าหลาย ๆ อาชีพเยอะเลย ข้างหลังก็จะมีรูปปัดอุกกาบาตนะครับผมอันนี้คือผมอยากได้อยู่แล้ว แต่เล็ง ๆ ไว้ก่อน แล้วต่อมาคือวงแหวนมานา วงแหวนมานาก็สวยเหมือนกัน ก็จะเป็นวงแหวนหมุนๆๆอยู่ข้างหลังอันนี้ อันสุดท้ายคือปีกนางฟ้านะครับผม อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบเลย อย่าลืมทุกอย่างสามารถย้อมสีได้นะครับ เรื่องแฟชั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมแนะนำว่าถ้าใครชื่นชอบ ใครที่อยากจะมีสไตล์การแต่งตัวไม่เหมือนใครเนี่ย แนะนำให้ซื้อกันเพราะชิ้นหนึ่งมันไม่แพงเลย ชิ้นหนึ่งตกอยู่ที่ 400 เหรียญทองเอง เราซื้อเพิ่มเติมอีก 3 ชิ้นก็แค่ 1,200 นะครับผม ซึ่ง 1,200 ทองเนี่ยมันก็จะมีแพ็กเกจอะไรอื่นๆมารองรับอีกเยอะเลยนะครับผม ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจที่อยากจะเติมเกม Mir4 นะครับผมก็แนะนำว่าเติมที่เพจ Inblack game world นะครับผมก็ในเพจเนี่ยเขาจะมีการขายราคาโปรโมชั่นต่างๆ โดยที่ลดสูงสุดก็คือ 10%จากทุกรายการเลยนะครับผมก็รับเติมทั้งเป็นแพ็คธรรมดา เป็นแพ็คอัปเกรด เป็นแพ็คตัวละครอะไรทุกอย่างก็สามารถเติมได้เลยนะครับผม แล้วก็ที่พิเศษเลยก็คือในแพ็คเริ่มต้นคูณ 2 เนี่ย ถ้าซื้อครบทุกแพ็คทางร้านจะมีราคาพิเศษให้นะครับผม เดี๋ยวผมจะไว้แปะลิงก์ของร้านเติมเกมให้ใน description ใต้คลิปนี้นะครับผม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำสินค้าในร้าน Cash Shop นะครับผมไม่ว่าจะเป็นแพ็คอัปเกรดในด้านตัวละคร skill ของสวมใส่นะครับ แล้วก็ในเรื่องของแฟชั่น อันนี้ผมก็เปิดให้ดูเรียบร้อยแล้วก็สวยงามพอสมควรเลยทีเดียว ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะ แล้วก็ถ้าใครที่รอเทคนิคการเล่นเกม Mir4 หรือเทคนิคการทำตัวเนี่ยก็ เดี๋ยวอดใจรอแป๊บหนึ่งผมกำลังรวบรวมข้อมูลที่สำคัญให้ทุกคนจะได้ไม่ต้องเล่นผิดกันนะครับ ในส่วนของข้อมูลในคลิปนี้ก็จบไปแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย